ไฮ ทุกคนสวัสดีจ้า นี้เรามาบุกที่บ้านฮูลู หมู่สามตำบลกาลิซา อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส หมู่บ้านฮูลูก็มีของดีของเด่นให้เราเชิดชูมากมาย และวันนี้เราจะมานำเสนอขนมตะเกียงโบราณ หรือตะปงปีตอนั่นเองค่ะ และวันนี้เราก็มีผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำให้เรานะคะ ไปดูกันเลย และตอนนี้เราก็มาอยู่กับตัวแทนผู้ชำนาญที่จะมาแนะนำให้เราแล้วนะคะ ไปเริ่มทำกันเลย
ได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวด
และนี่ก็เป็นผลงานชิ้นแรกของเรานะคะ นี่เลยจ้า มันก็จะได้สวยๆแบบนี้เลย อืม สวย ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถุงนะคะ ใส่ลงไปในกระมังเลยจ้า ต่อไปเราก็จะใส่ใบเตยนะคะ แต่ของเราใช้สีผสมอาหาร อันนี้นะคะเฉยๆๆ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำหนึ่งลิตร แล้วก็คนให้เข้ากัน คนคนคนให้เรื่อยๆนะคะ สำหรับคนที่อยากสำหรับคนที่ใช้ใบเตยนะคะ ก็ต้องบดให้ละเอียดก่อนนะคะ ให้มีน้ำก่อน จึงจะใส่ส่วนผสมนั้นได้ ควรให้แป้งละลายให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ คนเรื่อยๆจ้า ตั้งใจกว่าคนทำอีก ต่อไปก็เปิดไฟไฟกลางนะคะทุกคน ไปก็คนคนคนให้เรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องหยุดนะคะ ถ้าหยุดแล้วมันจะกลับกะนะคะ ต้อง คนเรื่อยๆนะคะ ให้ได้เนื้อแบบนี้เลยจ้า ในส่วนของหัวกะทินะคะ อันนี้แม่เราทำนะจ๊ะ เราไม่ทันถ่ายรูปจ้ะ เพราะว่าเราไปรับตากล้องนะคะ แต่ อันวิธีทำก็ไม่ได้ยากนะคะ ตั้งกะทิ เปิดไฟกลางนะคะ แล้วก็ผสมแป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วก็ใส่ไข่ได้เนื้อแบบนี้เลยจ้า มันดูอาจไม่สวยหน่อยนะคะ เพราะว่าใส่กะทิน้อยกลัวมันไม่พอ เละมาก ไม่ต้องรู้นะว่าครั้งแรก ถ้าใส่เป็นนะคะก็จะสวย
Ada gapo nak marah? Ha?
Tak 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 tahan makan.
Ada gapo nak marah?
Tak tak.
Dak dak tahan makan lu.
Kau mana? Suruh mana?